สวัสดีครับ ชัยสิน เทรดดิ้ง แอนด์ เอนจิเนียริ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ถนนหทัยราษฎร์นะครับ เป็นรีสอร์ทของ ลูกค้านะครับ วันนี้เราติด 20K แผ่นของเราเป็น ลองจิ 550 วัตต์นะครับ พอดีที่เนี่ยพื้นที่เขาจำกัดนิดนึง ในการติดแผ่น นะครับ การวางแผ่นก็เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู แผ่นเราก็จะวางกันกระจายกระจายนะครับ แต่ละรีสอร์ทแต่ละหลัง ก็วางไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปอนุกรมกันใส่กันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ แผ่นใกล้เสร็จเกือบหมดแล้ว เหลืออยู่บนรถอีกนิดหน่อย นะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวพาไปดูอินเวอร์เตอร์กันครับว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราใช้ อินเวอร์เตอร์ยี่ห้ออะไร ไปดูกันนะครับ ครับอินเวอร์เตอร์เราก็เป็นหัวเว่ยนะครับ Sun 2020 ใช่ไหม เปิดนิดนึงนะครับ Sun 2020 KTL นะ20 กิโลวัตต์นะครับนี่ตู้ combiner เรา ตอนนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตู้ข้างในรอแค่สาย PV มาก็ สามารถ run ระบบได้เลยนะครับ ก็ มี DC switch นะครับ แต่ละ string มี2 string นะครับ string ละ19แผงนะครับ2 string ก็38แผง เรามี DC switch protect ไว้ฟิล นะครับ อันนี้ฝั่งของ DC นะครับ มี Surge Protection มีอะไรเรียบร้อย ส่วน AC ก็ เป็น T-phase นะไฟที่นี่ 40 แอมป์ T-phase นะครับ มี Surge อันนี้เป็น Smart Meter Smart Power ของ Huawei นะครับ คอยควบคุม การจ่าย ไฟออกไปนะครับ ยังเป็นระบบกันย้อนนะครับ ก็ สนใจระบบโซล่านะครับ ยังคงปรึกษาชัยสินได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ติดตั้งไม่ว่าปรึกษาเราได้นะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ 0993536945 นะครับ หรือก็ www.chaisinsolarcell.com นะครับ สนใจก็เข้าไปดูกันได้ ติดต่อกันได้นะครับ สวัสดีครับ